บันไดข้างนะคะรถคันนี้ค่ะเป็นกระจกไฟฟ้านะ ลูกค้ามาพร้อมแอร์แบ็คคู่หน้าด้วยค่ะ
มาเลยค่ะ nissan navara King Cab NP สามร้อยค่ะ สิบเจ็ดจุดสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบ manual ค่าขนย้ายสองพันหกร้อยกว่าบาทเช็คต้นร้อยเจ็ดบาทลูกค้าจ๋าหนึ่งแสนหกหมื่นบาท
แสนหกค่ะ
ขอบคุณมากค่ะให้มาก่อนแล้วตอนไลน์สองพันสี่พันราคาปิดได้มากกว่านี้ปิดเลยเก่าไปแปดพันแล้วกลับไปแล้วไปแล้ววิ่งอีกแล้วคุณลูกค้าจ๋าราคาค่อนข้างวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยอย่าลืมตรวจสอบจะเช็คราคาและหมายเลขคุณลูกค้าด้วยค่ะเท่าไหร่คะสองร้อยแปดสองร้อยแปดราคาตอนนี้สองศูนย์ราคาเปลี่ยนลำประมูลสู้ไหมสู้ไหมยกมาค่ะสองพันสี่พันราคาเปลี่ยนสองสองสี่ราคาตอนนี้มากกว่านี้ปิดต่อได้สองสองสี่ราคาออนไลน์ให้มากกว่านี้ชตได้ค่ะสองสองสี่ราคาออนไลน์สองแสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่ง
หนึ่ง
สองแสนสองหมื่นสี่พันนับสองสองแสนสองหมื่นสี่พันออนไลน์หมายเลขสามศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดหกพันราคาเปลี่ยนสู้ต่อไปต่อได้ค่ะสองสองหกราคาเปลี่ยนแล้วแปดราคาเปลี่ยนออนไลน์ได้มากกว่าบิดเลยสองสองแปดราคาตอนนี้สองแสนสองหมื่นแปดพันนับหนึ่งสองแสนสองหมื่นแปดพันนับสองสองแสนสองหมื่นแปดพันออนไลน์หมายเลขสามศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดมากกว่านี้บิดต่อได้ค่ะสองแสนสองหมื่นแปดพันออนไลน์นับ
สอง หนึ่ง สอง
สามขายค่ะ
ตกลงขายเชือกกันสองแสนสองหมื่นแปดพันบาทลูกค้าป้าไปสามศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดเราได้ไปสองแสนสองหมื่นแปดพันบาทคุณลูกค้าเท่าไหร่คะ